มาแล้วค่ะ กางเกงในแพนาลีสั่งมาอีกแล้วค่ะ ขอบอกว่ากางเกงในแพนาลีนี้แพ็กเกจสวยมากนะคะหนึ่งกล่องข้างในจะมีกางเกงในอยู่ห้าตัวนะคะ อันนี้เป็นสีดำมันจะมีสองสีนะคะ สีดำกับสีเบจ อันนี้ให้ดูสีดำก่อนนะคะ นี่เป็นสีดำนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ นี่เป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M ดูสีเบจค่ะ นี่เป็นสีเบจไซส์ M เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าผ้าของเขานี่แบบนิ่มนุ่ม แล้วก็มันเด้งตัวได้ดีมากนะคะ อันนี้ทำจากผ้าไนล่อนสแปนเด็กนะคะ ซึ่งมีรูระบายอากาศตรงนี้เห็นไหมคะ รูระบายอากาศเนี่ยประมาณ สามร้อย ไมครอนเลยทีเดียว ผ้าลักษณะจะบางนุ่มนะคะ เหนียวนุ่มแล้วก็เด้งได้ดีมากนะคะ ที่สำคัญเขาบอกเลยนะคะว่ากางเกงในอ่ะเขาจะไม่มีตะเข็บแล้วก็เป็นไร้ขอบแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่ใส่แล้วแบบข้างหลังก้นเราเนี่ยจะไม่เห็นเป็นรอยตะเข็บรอยอ่ารอยขอบมันเลยนะคะ ใส่แล้วแบบนุ่มสบายดูข้างในนะคะ ตรงเป้า ตรงเป้ากางเกงในเนี่ยเขาทำจากผ้าที่สามารถซักแล้วก็แห้งไวนะคะ ลดการอับชื้นของเชื้อโรค ลดการหมักหมมของพวกแบคทีเรียได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ สั่งแล้วสั่งอีก สั่งมาแล้วสั่งมาอีกนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สนใจสั่งที่ตะกร้าได้เลยค่ะ บาย